แรงผมตกแฮก
หยุดคลิป คุณยาย ตัวบักใหญ่ โอ้ก็มาดูเจ๊ของเรานะครับ จะได้ตัวแล้วได้เท่านี้
ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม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  <laughs> ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็มาทำการคัดหนานะครับเนาะนี่ครับ จับปลาขี้ค๊าดครับมื้อนี้ <laughs> ป้าเดี๋ยวผมสิหาไปเบิ้งกับยายเฮล ตอนนี้กำลังเฮ็ดตรงครับตอนนี้ก็กำลัง เปียงน้ำออกจากนาครับผมนี่ครับ ไปเดี๋ยวผมสิหาไปเบิ้งครับ จุ๊กจุ๊กจุ๊ก โอ้ อันนี้กำลังเฮ็ดยังครับเนี่ยเจบี
ต้มปลาครับ
ปลา
เฮ็ดตรงป่าป่ะ
ทำ ลงปลา
ทำตรง
โอ้
ปลาครับ
ตรงป่าน้ำตกนะครับผม ในบราซิลนะ
ต้มปลา
โอ้นี่ครับ <laughs> บราซิลกำลังโบ๊ะครับน่ากำลังมันโอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
ลงกำลังลง
ครับ
แต่ไม่ได้พ่นแท้
ตอนนี้ก็กำลังทำตะนังตะไคร้ไว้นะครับเนาะไว้ดักปลาครับปล่อยน้ำออกครับตอนนี้ นะครับ พอขวาพอเป้งก็คาดหนาอยู่ให้ถึงครับตอนนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสิตัดภาพมาตอน จับปลาขี้ค๊าดเลยนะครับเนาะโอเคครับ
A few moments later.
คุยเนี่ยเป็นผู้ยกแก้วไปบ่มีหยังหรอกบ่มีหยัง
เนี่ยใบแก้วเนี่ย
มืดบ่ได้เห็นทันบ่มืดบ่ ข้ามมุมเหรอ ไปบ่ ต้มปลาครับพี่น้องต้มปลายังไม่ช่วยครับระหว่างการรอจับปลาขี้ค๊าดนะครับเนาะ <laughs> จอดจอด
ดังไฟแสดงหน้านั่งก้อนแล้ว
นี่ปนี้ใส่บ่ละบ่ไม่ใช่เออเกี่ยวใส่เมื่อกี้
ป้าหม้อกับบ่มี ป้าหม้อกับบ่มีปะทีเนี่ย
อีกว่าห้า
โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการ เลียงนาแล้วครับผม นะครับ จุดยอดครับจุดยอดครับผม นี่นะครับ เอา ช่วยป้าเลย เออเออใส่กล้องไว้ ไอ้ปะ โอเคครับผมไม่ให้ตักกล้องท้ายครับผมมีลงไปเอาปลาแล้วปะเนี่ย เอาใส่กล้องไว้ ไปลงลงน้ำเลยครับครับครับผม
นี่เตา อุ้ยกุ้งไล่จ้ะ
ตัวเล็กผมตัวเล็ก
เอาใครอ่ะเนี่ย ใครอ่ะไม่น่า
นี่คุณย่าคุณยาย
แล้วตัวบักใหญ่
อ่ะ
โอ้
โอ้ ตัวบักไง ได้แล้ววะลูกพี่เอาแม่ แล้วก็มาดูเจ๊ของเรานะครับจะได้ตัวแล้วได้เท่านี้ บรรยากาศ
จวดจวดจวด โอ้ย ไปครับผมไปไป
อุ้ยพุงล่างตาย
ไปมาไปไทย
ดูดิ มากูหา
เดี๋ยว
กูหา
เดี๋ยว แก้วแก้ว ฮ่าฮ่าข้ามเนี่ยนะเนี่ย
เอาคือตาดีแฮะ
ตอนนี้นะครับผมห้าก็ได้สามสี่ตัวนะครับผมหมาสากมูครับมาแล้ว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  โอ้ย ว้าวนี่ครับไม่ต้องเลย
เตาอีกแล้ว
เตางอย ก็ไม่ทำโอ้เข้ามา ไปวะ โอ้เพชรสมา โอ้โห พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว ไปจะไปไทยนี่เดี๋ยวเรา จะไปไทยห้องเดี๋ยวติดแก้วภาษา
ว่าน้องสายตาโตเขา
โอ้ โอ้ โอ้
ว่าอัน ว่าน้องสายตาโตเขา
ตรงนี้เรื่องเอาแบบนี้นะงานเข้านี้นะ
กุ้งกุ้งไล่บอยแก้ว
เออเป็นตายอ่ะ
ไม่รู้พี่หนูไม่รู้
ฮะ เดี๋ยวผมมาเขาสู่ให้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยึบ กูนะงมอยู่พวกนึงไปจับพวกนึงโอ้ยกันงมพวกเด็กคุ้มก็ เปล่าเดี๋ยว
เออเออ
เอา เออ
เอาทุก โอเค อย่าลืมตัดเอาเพื่อนผมว่าเรื่องเล็กน้อยนะ
โอ้โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลมาฮัลโหล
เอา โอเคนะครับเปลี่ยนมือครับผม
มาพี่มือทั้งข้างใครจัดการแล้วเปล่าไว้ก่อนพี่อะไร ต้องสักทีครับเนี่ย เบิ้งมือที่ใครเอา
ไปครับวันนี้ผมมีซ้ายมือจับปลาครับวันนี้ <laughs> ไปให้หัวหน้าใหญ่เข้าคุมมัน
เบิ้งมือที่พิจารณาแล้วเพียว โอ้สลิงเขาจัดการละ ฮ่าฮ่า
<laughs> ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าสงสัยปลาน่าจะหมดนาแล้วนะครับผมนะครับ ก็ไม่สมปล่อยเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ปล่อยยี่สิบได้สิบนะครับผม <laughs> โอ้
อ้าวไปนะครับ
นะครับ
เย็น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 มาเย็น
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ตอนนี้ห้ามไปห้ามใหญ่ท้ายท้าย
เนี่ยทำไมนะ
น่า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 คนเนี้ยดูแม่
บ่มีบ่
คนนั้นแม่
ใหญ่
น่าพักกระจอกนะไม่ใช่ บ่เห็น นะ ต้นพักกระจอกนะ
บ่เห็นบ่เห็น
คนมันนะข้างกันนะ
ยัง
ข้างข้างกันนะ
บ่เห็น
เออนะจบ
จะใส่ในตู้ที่อยู่ในประเทศหรอกนะ
นี่ยายบี โอ้ได้เยอะเลย
เรื่องยังไม่เห็นของ
ยายๆทั้งนั้นเลย
ปลามันก็หมดแล้วไม่มีแล้ว
เร็ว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 
เนี่ยในตัวเบอเริ่มเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยในตัวเบอเริ่มเนี่ย เนี่ย ตัวปลา เขาเรียกว่าตัวปลา
ได้คุณยายได้เยอะเลย ว่าวไทยก็ถือว่าบ่ท้องจากหน่อย บรรยากาศอยู่ให้อยู่นาเฮาเด้อพี่น้อง
น่ามืดมืดไปมืด มืดไป ปลามันลงไป มันมาได้แล้วลงไปพูดแล้วว่าแล่ซ่านมันได้ลงไปอ่ะ เอาลงไปให้ล่างให้ เอาลงไปที่แม่ให้ล่างคนมาเนี่ย ลงไปให้ล่างคนนะมาได้แล้ว โอ้ปลาลงไปให้ล่าง
โอ้ยโอ้ โอ้ เย็นเนี่ย
นี่คุณยาย คุณยายเต่าเอาว่าหน่อยได้ไหม
มีเต่าด้วยมีปลาด้วย เขาหนังมาบ่เป็น
เย็นนะ เรื่องมากูดกูดเย็นนะ โอ้ปาก เอ้าโอ้ยมันนี่มันล้มเนี่ย โอ้ยควักขึ้นไปหันแล้วโดนลงโดนกูนะฮะมันนะ ปลา ปลาอยู่เนาะมันปลามันน้ำมันไรเหรอน้ำมันก็เยอะ
น้ำมันไล่นะเนาะ
น้ำมันไล่อยู่นะ เย็นหนีไปเลยนะมา
สายฝนตกหยุดคลิป
โอ้โอ้ยมันยับโอ้โอ้ เดี๋ยวพาเข้ามาเดี๋ยว
ภาษาปิดเลยปะ
ปิดก่อนปิดก่อน
ปิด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 
ก็สาวให้เลย ครับตอนนี้ก็ได้ทำการไพ่เสร็จแล้วครับผม นี่ครับ ปลากระบอกเขาได้ไล่ไปด้วยครับ <laughs> รถไฟเข้าไปลักเอาเบิดโอ้
ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปไปฟังนั้นให้นั้นคุณเนาะ
ไปโอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ตูบกันเลยครับผมไป
ไอ้พ่อป่า
ไป
我来哩，我光棍。哎呦，皮皮皮皮我
ครับ นี่ โอ้ไม่ตกแน่ครับผมปลาคอก็มีครับ
เอ้ยตอน นี่ถ่ายมันต่อเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาลงผาต้นมาเมื่อกี้ครับ ปลาได้ถึงต้น
เสียดัง อีกแล้วเบิ่ง เต็มหน้ากล้องให้ใส่เลยอ่ะ ห้ามรักกัน
โอ้โห
ห้ามรัก นี่สวยมาก
นี่ครับ
ใส่แดงเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
พ่อแด้
มาใส่แดงเนี่ย
มันกา
เอามาใส่
ไอ้
ยาของเรานะ
เดี๋ยวอย่าเหี่ยวนั้นบ่โอ้ปลาคอใหญ่พอละ นี่บ่ได้กุ้งไปก้อย
โอ้แม่น่าจะพี่เหี่ยวนั่นนะ
ต่อใจกัน
ใส่มามาใส่
มันมันมี ใจ
เรียกระเบิดเนี่ย
เรียกเรียกรถ
ครับ
นั่นคุรีแล้วล่ะ
โอเรียก็ว่าตายเตี้ย
ไงครับผม
อันนี้นะ
ใส่กันไหมน้องค่อยแดง
ของไผ่เด้อัน
ใส่รถ
โอ้ยกันตายที่ออกมันก็เอา
เหล่งเขากับยางเก็บ
อ่ะแสนบ่เด้อแสนบ่เด้อบ่เด้อ ครับวันนี้เขาก็กินส้มมักตองกันบ้างก่อน ครับ เอ๊ะว่าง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 ยิ้มยิ้มเห็นฟันดิ
เย้
ครับกินส้มมักตองกัน อืมมันหลายแต๊กกับผมเห็นแล้ววะ
เอออยากกินนะ
มามาสิมึงด้วยจะไหน
เพราะทำงานก็ว่า
โอ้โห อืม
ว้าย
ห้ามไอ้ไก่ก็มึงนะ ว่าอย่างยากนะ
ปลาใหญ่ให้ตาย
นะ เบิ่งทำนี้บ่เนี่ย
บ้า บ้า
เนาะ
มาพี่อ่ะมึงมาแค่กระเทยบ่เป็นกระเทยบ่เฮ้ยหันตัวไป
ไม่
เบิ่งกระเทยหน่อย
เอาชิม
อีซิม อีซิมก่อนอร่อยแน่
ไปย่างตาย
อ้าวเอาไปจี้ไป
เอาตกกลัวเพราะตกที่แดงนะ
นี่ครับ ตอนนี้กำลังยายเหี้ยวกำลังเรียกปลาซิวอ๋อครับผม
โอ้ยเมเปิดลูก
กุ้งให้ตาเพนไปโปย
เอากุ้งบ่ กุ้ง
ตาเพนเหนียวกุ้งให้แม่เรียกเส้นให้ตายปะเนี่ย
เออ
โอ้ย
มันก็เดี๋ยวไล่กว่ากุ้งนั่นมันเห็นน้ำที่ตุ่มเต็มเลย
ตายบ่
เอาไปล้างก่อน
เอายังมาใส่เรา
ใส่ขวดนั่นนะ
กว่าจะเกี่ยวแบบนี้น้ำปลาอันนั้นนะ
แม่ ล้างปูให้เลย
เอาล้างครัวให้แล้วน้ำมาดู
เชื่อ เอาปิ้งมาปิ้ง โอ้ย
ไอ้สายไอ้สายไอ้สายกิน
ไม่เอา
อันนี้ได้ปะ
กินกูมึงด้วยมึงอ่ะ
ไอ้ไอ้สาย
กินให้ไอ้มึงดู
ไอ้สายให้กินหนึ่ง
เอามึงย้ำกันมึงนะ
ให้สายกินก่อนให้สายกิน
สร้างเข้าได้
เขาเหี่ยวเคินพนะ
โอเค นะครับ ตอนนี้เจบีกำลังซิบกปลานะครับ อ้วนกำลังปรุงนะครับตอนนี้ ปรุงแซ่บไปแล้วเนี่ย
แซ่
แซ่บชิมแล้วมึงด้วย
บ่ชิมบ่ได้
เอ้าชิมไม่ได้แสดงมันก็รู้รสชาติบ่
ทีมดูวัน
นี่ค่ะชิมเอาชิมเบิ้ง อ่ะพี่บอส
ชิมดู มึงจะเคาะที่บาทนะ
น้ำมันอีกวันนี้ ซ้ำเข้าความไปเห็นว่ากันเอาละนะมาบ่บ
ไปตักให้
ไปแล้วนี่ห้องไปถอย
ไปเดี๋ยวตักให้อายุ
คือดีดีดิ
เขียนหนังสือใหม่อ่ะ
มาไหม
ตักใส่
พักก็ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะอยากตักใส่
หมกปลา
อุ้ยบอกปะน่าอร่อย
บางคนรอห้าปีอ้วนรอ
เกี่ยวห้องนะ
จะมีเข้ากลับบ้านก็เลยดิ
เมื่อวานนี้นั่นเห็ดเกี้ยวมื้อนั้นเจียวมะเขือต้มปลาบวกทำไมเมื่อคืนนี้บวกทำไม
เกี่ยวกับพริกก็
เห็ดเปลี่ยนไปตายตัวเยอะใช่ไหม
เอาตัวเยอะ
พ่อเขาเป็นอะไรนะ
ใส่แล้ว
ครับบกบกป่านี่ข้องแซ่บนะครับข้องมักผมเลยนะ บกป่ากับแกงแมงดานะครับ
พอปะ
เอาหงยังสิใส่อีกเดี๋ยว
บกยังไงเลยคำน้อย
อ่ะ
อืมนะ
เอ๊ะ ใส่น้ำบ่
ตายเลยนะพี่
สะ
นะ
เอายังเอายังมาคลิปมาอันคัดเนี่ยเอา
ตายกันยัง
ไปรู้
ดูเชียงคัดแล้วนะ
อ๋อ ใส่
เฮ็ดหนังเฮ็ดบ่กระบักกระบวน เกี่ยวปีนี่นะ
ใส่อีกก่อนใส่พวกพริกก่อน
ก็ตักละลายก่อนไปยัง
แล้วว่า
ใส่เอาดีบ่
แต่แซ่บใช่ปะ
จับจังไดจับ
ขนาดอย่างบสุกแท้แต่แซ่บครับกินหอมกินหอม
อันนี้เราไปจับทางนี้มันก็
ไปไกลเขาตีมึงนะ
ตุ๊ดเลย
ยุ่งกับกู
ไอ้เรียกกูนะอีตุ๊ดเอ้ย
อันแนวบ่มีเนี่ยนะ
เป็นไฟร้อนเนาะ
ปิ้งมันมีไม่ปิ้งอยู่กว่าไม่ปิ้งไปใส่นะ อันนี้คัดเอาไม้คัด
ไปส่งสันคนพอ
เอา ใส่ไปแล้ว
บ่ระวังเนาะเอาบ่เบิ่งเนาะ
เนี่ยซึ่งเลยทาง
สองชั้นเนี่ย
เพราะว่าทางเขาบักค้างเอาขึ้นในบ้านส่วนบนลงมาทางพ้น
ตัวใหญ่ตัวน้อยพร้อมผสมกัน
ใส่น้ำมันเดี๋ยววันที่ตะกร้านะ
พอละ
ละโอเคบอกไหมบอกไหม
นึงสี่นี่นะ
แก้วขึ้นไปเถิงพุ่นน่ะบ้านก้อนเขา
แก้วขึ้นไปบ้านส่วนนะบ่ลงมาทางนึง
สามบวกยี่สิบสามบวกยี่สิบ
บ่ได้ไปแย่ง
บวกละสิบบาท
โอ้ยโอ้ยน้
เฮ้ยเอาเอาเอา เอาดีๆเอาดี
เอาของเขาใส่น้ำมันไปเราบ่ลงมานี่เพิ่นจะบักค้างนะ เดี๋ยวเสียงแม่ไปในเฮือนดอกมันนะ
ำพอละ
พอเลย
ว้าว
โอ้ยเสียบ่เนาะพุ่งกันหมกป่า
ๆพี่พีเป็นคนหมกปลา
บ่มีแต่เสียบมาให้เบื้องหน้าเด้ นะตากกันยาก
อันนี้ปิ้งบ่
ลูกชายเขากูนี่ตายุบปะเนี่ย กูนะ
เด้
เอา
ไม่พอ
โอ้ใส่ได้
เอามันบ่เพศโลกเอาไว้กลับ
นะของเชฟนะ
เนาะ
เอา
อันนี้ก็สุกพอดีเนาะ
อีกน้อยอันนี้เนาะ
ไอ้ตัวของใส่ละ
ใส่แล้วเรียบร้อยหมดแล้วยังยังแล้ว
แล้ว
ถ้าคุณแม่ใส่แล้วบ่ลูก
นี่แต่แซ่บนี่นะ
ตู้
แต่แซ่บอะไร
ใส่เบิ้ลนะนี่
เออ
เอาตัวใหญ่ๆดีกว่า
ราคาราคาจองเนื้อบอกเดี๋ยวอ่ะโทษ
บุญไทยป่านนี้พุ่น
เอาตัวใหญ่
ขายเรียบร้อยแล้วลงเรียบร้อยแล้ว
เอาตัวใหญ่
กับขีดมึงนะกลัวไปจวดอันที่ยาอันอยู่มงต้นโอนบ่ติดต้นกวางอยู่ในโอ่นะต้นโอ่นะ
ปิ้งปลา
โอ้ปิงปากขี้กังครับไม่ดูปิงปากขี้กังให้กิน โอ้แต่เสียบอยู่ครับแต่ว่ามันกั้งไล่ครับผม ผมไม่ค่อยมักมันได้ครับ ขันลาบแซ่บๆที่เขาทายอยู่นะ โอ้ย
เอาไปรับ เอาไปรับนั้นนะ
เอาไปรับบ่เออโอเค ไปรับแล้ว หลายแมนครับพวกนั้นแรกอุ้ย อ่ะ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็มีสำนี้นะครับเนาะกิจกรรมยำกิจนาเขาก็ได้จับปลาขี้ค๊าดนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้มื้ออื่นมื้อหือก็สิลกกาดำนาครับมื้อนี้ครับผม อ่ะโอเคครับถ้า มักอะไรทึกใจกระแสครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ <laughs> โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ ผมขอลาไปเพียงสำนี้ครับเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเด้อครับบ๊ายบาย <laughs>